بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความเมตตาปราณีความจำเริญนะครับบิดายะทางนำจงประสบกับท่านผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่าน ช่วงนี้เป็นช่วงซึ่งที่เรากำลังอยู่ในอายามุตตัชรีกนะครับ3 วัน นะครับของการตากเนื้อหรือเกี่ยวข้องกับการทำกุรบัน เรื่องราวการทำกุรบันเราได้เรียนรู้พูดคุยกันไปว่ามันมี ความสำคัญอย่างไรมีผลบุญมากมายมหาศาลอย่างไร กับผู้ที่ทำกุรบัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดการทำกุรบันนะครับเป็นการเชือดพีทานเพื่อ ให้ พี่น้องของเราได้สัมผัสกับเนื้อนะครับได้กินเนื้อคนยากคนจนก็ได้กินเนื้อ แต่สิ่งสำคัญสุดนั้นก็คือการที่ เป็นการพิสูจน์อีหม่านของเรานะครับว่า เรานั้นพร้อมที่จะเสียสละเพื่ออัลลอฮ์หรือเปล่า จากตรงนี้นะครับเราไปดูประวัติศาสตร์ช่วงหนึ่ง นะครับเพื่อที่จะได้เป็นบทเรียน หรือว่าเป็น บทเรียนที่ล้ำค่าให้กับเรา นะครับนั่นก็คือประวัติศาสตร์ของท่านนบีอิบรอฮีม ท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนี้ได้นำนบีอิสมาอีลอะลัยฮิสสลามกับพระนางฮายัต นะครับมาปล่อยไว้ที่นครมักกะฮ์ในยามที่ท่านยังเป็นทารกเล็กๆอยู่เลย และหลังจากนั้น นะครับอัลลอฮฺตะอาลาก็เมตตาให้นครมักกะฮ์นั้นมีบ่อน้ำซัมซัมขึ้นมา แล้วก็นบีอิบรอฮีมนบีอิสมาอีลก็ได้เติบโตมากับ คุณแม่คือพระนางฮายัต แล้วพอช่วงระยะหนึ่งนบีอิบรอฮีมก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ การที่กลับมาเนี่ยเนื่องจากว่า ท่านได้ฝันเห็นว่านะครับ นะ วันที่8ของเดือนซุลฮิจญะห์ท่านฝันเห็นว่าท่านเชือดลูกของท่านคืออิสมาอิล หลังจากนั้น ก็ฝันซ้ำอีกคืนหนึ่งในวันที่9นะครับ วันที่9ของวันอาราฟะห์ ฝันซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเขาได้เชือดลูกเขาเชือดลูกของเขาก็คือนบีอิสมาอิล ก็ทำให้นบีอิบรอฮีมมั่นใจหรือว่ารู้ว่านี่แหละคือคำสั่งของอัลลอฮ์นบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามก็เลยมาหานบีอิสมาอิล นะครับเพื่อจะบอกกับ <coughs> ลูกว่า อัลลอฮฺตะอาลาใช้ให้เชือดลูกแล้วนะ ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าเนี่ยนบีอิบราฮิมนั้นมีภรรยามานานแล้วยังไม่มีลูก และพอมีลูกคนแรกก็คือนบีอิสมาอิลก็ต้องเอามา ปล่อยไว้ก็คือไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับระหว่างพ่อแม่ลูกเอามา ปล่อยไว้ที่มักกะฮ์นะครับภายใต้การตัรบียะห์อบรมของคุณแม่พระนางฮาญัร แต่พอโตจะกำลังน่ารัก ก็มีคำสั่งบททดสอบลงมาอีกว่าให้เชือดนบีอิสมาอิล เห็นไหมครับนี่คือการทดสอบ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับนบี ซึ่งเป็นคนรักของอัลลอฮ์นั่นเองแต่มีการทดสอบอย่างมาก นะครับดังในอัลกุรอานได้บอกว่า ฟะลัมมาบะละกะมาฮุสซะยุกอลยาบุนัยยะ อินนีอารอฟินมานามนะครับเมื่อนบีอิบราฮิม มาพบกับนบีอิสมาอีลและซึ่งอายุของนบีอิสมาอีลเนี่ย นะครับเป็นวัย โตขึ้นมานะครับว่ากันง่ายๆเป็นวัยที่กำลังน่ารักนบีอิบราฮิมก็บอกยาบุนัยยะโอลูกรักเอ๋ยอินนีอารอฟินมานาม ฉันเห็นฝันเห็นว่า อินนีอัซบะฮุกะ ฉันเนี่ยเชือดท่าน ก็เหมือนจะบอกนบีอิสมาอีลว่าอัลลอฮฺตะอาลามีคำสั่งให้ฉันเชือดท่านนบีอิบราฮิมก็ใช้คำพูดว่าฟันซุรมาซาตะรอเป็นการปรึกษาไปด้วยนะครับเป็นการเชิงปรึกษาไม่ได้บังคับ นะครับแต่เป็นการเชิงปรึกษาแบบคนที่มีอีหม่าน ฟันซุรมาซาตะรอจงพิจารณาดูท่านเห็นเป็นยังไง นี่คือคำพูดของนบีอิบราฮิมกับนบีอิสมาอีลนบีอิบราฮิมก็มีอีหม่านต้องปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์อยู่แล้วแต่เวลาการใช้คำพูด <coughs> กับลูกนะไม่ใช่ใช้เชิงบังคับ แต่เป็นการ ชี้นำชี้ฉายเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของคำสั่งของอัลลอฮ์ นะ ฝันว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยฉันฝันเห็นว่าฉันเชื่อท่านน่าจะก็หมายถึงตามคำสั่งของอัลลอฮ์ ท่านเห็นเป็นอย่างไร พี่น้องฟังนบีอิสมาอีลนะครับนบีอิบราฮิมนบีอิสมาอีลว่ากอลายาอาบาติ โอ้คุณพ่อเอ๋ย อิฟอันมาตุมัรจงทำตามที่อัลลอฮ์ใช้เถิด ซะตะจิดูนีอินชาอัลลอฮ์มินัสซอยบิรีนท่านจะพบว่าฉันเป็นบุคคลซึ่งที่ อดทน สองประโยคนี้ยิ่งใหญ่มากครับ <coughs> คุณพ่อบอกว่าคุณลูกดูนะ อัลลอฮ์มีคำสั่งให้เชือดท่านเชือดนะครับเชือดก็หมายถึงฆ่าให้ตายก็เหมือนว่าต้องตายเลยว่าอย่างเงี้ย ส่วนคุณลูกด้วยอีหม่านของเขา นะครับด้วยศรัทธาของเขาภายใต้การตัรบียะห์อบรมของคุณแม่ นะครับก็คือพระนางฮายัต เพราะว่านบีอิสมาอิลโตมาด้วยกับการ ทดสอบโตมากับการเห็นความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นบ่อน้ำซัมบัมหรือการใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเนี่ย พึ่งอัลลอฮ์ทั้งหมดอัลลอฮ์เป็นผู้ยิ่งใหญ่ผู้ดูแลทั้งหมด นบีอิสมาอิลก็มีอีหม่านล้นแล้วก็เลยบอกกับคุณพ่อว่า อิฟอันมาตุมัดทำเถอะตามที่อัลลอฮ์สั่ง ตามที่ท่านได้ถูกใช้มานะคือท่านทำซะตะยิดนีอินชาอัลลอฮ์มินัสซอบิรีน แล้วท่านจะเห็นว่าฉันเป็นคนที่อดทนเห็นไหมครับ นี่คือผลิตผลของผู้ที่มีอีหม่านศรัทธา นะครับคุณพ่อก็มีอีหม่านคุณแม่ก็มีอีหม่านตารบียะห์คุณลูกก็คือนบีอิสมาอิลมาอย่างดี วันที่มาถึงปุ๊บเนี่ยนะครับมาพบกันเป็นครั้งแรก อีกครั้งหนึ่งหลังจะเอามาปล่อยไว้ตั้งแต่ตอนเด็กๆเนี่ยตั้งเป็นทารกพอพบกันปั๊บก็มีงานมาเลย นะมีงานใหญ่มาเลยก็คืองาน ทำกุรบันมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบรรดาซอฮาบะห์ก็ดีบรรดานบีเนี่ย ทำงานดะวะห์ทำงานศาสนาหนักโดยที่ไม่ได้มาหวังว่าจะ มามีความสุขสนุกสนานตามวัยอะไรไม่ใช่นะครับ แต่มีหน้าที่ทำงานศาสนา ด้วยเหตุนี้เองทำให้นบีอิสมาอีลเนี่ยกล่าว กับคุณพ่อว่า เชื่อทำเลยตามคำสั่งของอัลลอฮ์และฉันนี่จะอดทนอันนี้ จะบอกให้ว่ามันเป็นผลของการตัรบียะห์ของคุณแม่เพราะฉะนั้นคนเป็นแม่เป็นคนที่สำคัญนะครับ คนที่เป็นแม่ นะครับเป็นคนสำคัญที่จะตัรบียะห์ลูกให้เป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นนบีก็บอกไปแล้วว่าเด็กเนี่ยเหมือนผ้าขาว นะครับฟะอะบะวาฮูยูฮาวิดาเนี่ยเอายูนาซิรอนี่ นะครับพ่อกับแม่ของเขาเนี่ยจะทำให้เป็นยิวหรือให้เป็นคริสต์ นะครับเพราะฉะนั้นเด็กเป็นผ้าขาวผู้ที่จะมาเป็นผู้ที่ดูแลผ้าขาวหรือว่าลงสีลงว่าเนี่ยต้องเป็นคนที่มีอีมานมีศรัทธาเหมือนกับพระนางฮายัตและก็นบีอิสมาอิล นะครับพออัลลอฮฺตะอาลาพูดอย่างนั้นนบีอิบราฮิมก็พานบีอิสมาอิลมานอนบนหิน นะครับแล้วก็จะเชือดเลยนะจะเชือด นะ จะเชือด แล้วขณะนั้นเองนะครับอัลลอฮฺตะอาลาก็บอกว่า วะฟะไดนาฮูบิซับฮินอาซีมิน แล้วอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้มาลาอิกะฮ์เนี่ยนำแกะตัวหนึ่งจากสวรรค์ลงมานะครับไถ่ตัวนบีอิสมาอิลแล้วให้นบีอิสมาอิลเนี่ยเชือดกุรบันด้วยกับแกะตัวนั้น พี่น้องที่รักนี่คือการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การทดสอบที่ยิ่งใหญ่นะครับ เกิดขึ้นกับบุคคลที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก ท่านรอซูลบอกอินนาอาซมุนญะซามาอิซามินบะลา การตอบแทนที่ยิ่งใหญ่นะครับจะเกิดขึ้นกับ บททดสอบที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นเมื่อบททดสอบมาถึงเรา เราต้องนึกถึงนะครับไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องร้ายเรื่องใหญ่ขนาดไหน ให้นึกถึงนบีอิบราฮิมนบีอิสมาอีลพระนางฮายัต ว่าเขาเหล่านั้นอดทนกันอย่างไร และสุดท้ายเลยนะครับเวลาอดทนไปถึงที่สุดแล้วอัลลอฮ์ให้ทางออกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพระนางฮายัต ที่วิ่งหาน้ำนะครับท่ามกลางทะเลทรายที่ไม่มีอะไรเลยแต่อัลลอฮ์ให้น้ำพุ่งขึ้นมาจากดินได้ ส่วนนบีอิบราฮิมนะครับทดสอบด้วยการให้เชือดลูก นะครับนี่คือช่วงหนึ่งของนบีอิบราฮิมเท่านั้นนะครับ และสุดท้ายเลยอัลลอฮ์ตะอาลาก็ให้ทางออกด้วยการนำ แพะนำแกะมาเป็นค่าไถ่เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่า เมื่อมีบททดสอบมาพบกับเราเนี่ยเราต้องมีสติเราต้องตั้งสติให้ได้ แล้วก็ยอมรับกับบททดสอบนั้นแล้วก็สามารถอดทนในการ ดำเนิน ให้ผ่านบททดสอบนั้น แล้วก็นึกถึงเสมอว่า อัลลอฮ์ต้องให้อะไรดีๆกับเราแน่เลยในบททดสอบนี้มันจะทำให้เราเกิดความขอบคุณ นะครับในระหว่างดำเนินชีวิตอยู่ในช่วงบททดสอบเนี่ยเราจะมีความสุข เราอดทนไปด้วยและมีความสุขไปด้วย และหลังจากผ่านช่วงบททดสอบแล้วเราจะได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่ นี่คือเคล็ดลับนะครับหรือบท เขาเรียกว่าประโยชน์ที่ได้จากประโยชน์ที่ได้จากประวัติ ในการเชือดกุรบันของนบีอิบรอฮีมนี้ครับพี่น้องที่รักก็ฝากเรื่องนี้เอาไว้ในความทรงจำของพวกเราทุกคนเพื่อที่จะได้เอาไปปรับใช้กับบททดสอบต่างๆที่จะถาโถมมาหาเรานะครับและเราก็จะได้ผ่านบททดสอบนั้นไปได้นะครับอย่างสบายๆวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์